ไมล่ะ โอ้ ไม่ร้องไห้ ร้องไห้ทำไมอ่ะ ฮะ
โอ้ยมันร้องไห้เหรอ
โอ้
คุณยาย
ไม่ร้องไห้ร้องทำไมคะ ร้องทำไมคะ ฮะ เดี๋ยวจะหายนะ
คุณนายใหญ่คุณนายใหญ่คุณนายใหญ่
เดี๋ยวจะสวยนะไม่ร้อง โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยอย่าเสียงดังได้ไหม
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องนะคนดี
อะไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
อะ
ดันจะออกมา
จบ
สงสารไอ้ตัว
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องใหญ่ นี่ เดี๋ยวจะสวยแล้วนะเดี๋ยวจะสวยแล้วนะ
ดูดิ น้ำตามันจะไหลเลยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
หนูสงสารตัวนี้มากกว่า
ทำไมอะ โอ้ โอ้โอ้
รูปๆหน่อยรูปๆหน่อย
โอ้โห
อยากให้เกาท้องอืม
อยากให้เกา ไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะ
เกาไม่ได้อ่ะ
รู้ป่ะใส่เสื้อสวยใส่สีม่วงด้วย รู้ป่ะ ไม่ดื้อนะ
คุณนายใหญ่คุณนายใหญ่คุณนายใหญ่
กระดิกไปหลายทีนี่แบบโอ้ยเห็บออกแล้วเนี่ย
ไหน
โอ้
นั่นน่ะ
ใครร้องข้างนอก
เห็บนั่นน่ะ
เออ ไม่มีเต็มเลย
ใช่ เอาออกมาดิ
ไม่ต้องหรอก
เอาออก